สวัสดีครับอาร์ตครับ ครับมาดูรถนะครับก็เฟรมตัวนี้เป็น Specialized Chisel นะครับ เป็น top อลูครับผม stem เราใช้ของ Pearl ครับ Pearl อลูแล้วก็แฮนด์เป็น Pearl คาร์บอนครับ เบรกซ้ายขวาเป็น No Series ธรรมดาครับ ส่วนโช้คหน้าครับ โช้คหน้าเป็น Fox 32 ครับ SC ตัวคาชิมะครับ วงล้อใช้ของ DT Swiss ครับ XR 1700 ครับ ยางหน้ายางหลังใช้ Schwalbe ครับ หน้า Racing Ray หลัง Racing Rock ชุดขับเรานะครับ ชุดขับใช้ของสลัมครับ สลัม GX ครับ15 2ครับ ใบหน้า 32 ข้าวหลักอานเป็นอลูครับ KCNC Scandium ครับ ครับสำหรับสเปครถคันนี้ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ hardtail ก็ปั่นได้ครับ สนามนี้เพื่อนๆ พี่ๆ ใครที่ว่างก็มาสนามนี้ได้ครับ พุทธมณฑลสาย 4 ครับผม